โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีปลื้มคนไทยเที่ยวไทย เราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 เดือนเดียวเงินสะพัดกว่า 5,000 ล้านบาท เร่งเปิดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจังหวัดสีฟ้า เฟส 2 และ 3 เพิ่มเติมปลายปีนี้ รวม 45 จังหวัด สบคเผยจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 มีจำนวน 85,608 คน โดยเดินทางมาจากประเทศ 5 อันดับแรก ได้แก่เยอรมนี สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร รัสเซีย และฝรั่งเศส ขณะเดียวกันมีผู้ยื่นขอลงทะเบียน Thailand Pass สะสมแล้วจำนวน 239,115 คน และได้รับการอนุมัติแล้ว 186,836 คน นายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบค.ยังเตรียมความพร้อมการเปิดประเทศเพิ่มเติมในจังหวัดที่พร้อม ตามแผนการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยในเฟส 2 ช่วงเดือนธันวาคมนี้ เตรียมแผนขยายพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีก 16 จังหวัด รวมเป็น 33 จังหวัด และตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ยังเตรียมเปิดเพิ่มอีก 12 จังหวัด รวมเป็น 45 จังหวัด